พี่เป็ดคะหนูขอตังค์หน่อยได้ไหม
ค่าอะไรครับ
คอนเทนต์เด็ด <laughs> คอนเทนต์แบบกำลังมาแรงช่วงนี้ซอสทอด
วัยรุ่นไฟแรง EP 1เหรอ
ขอตังค์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวหนูจะไปซื้อ
ค่าอะไร คอนเทนต์เหรอปรึกษาอะไรกันยัง
ใช่ ปรึกษาใครอะ
ไม่ต้องปรึกษาเลยเหรอ อ๋อได้กล้องเลย
ใช่
เท่าไหร่ครับ
พันเดียว
ครั้งแล้วก็ยังไม่ทอนกูนะครั้งที่แล้ว
สะสมไว้ทอนทีเดียว
หรอ วัยรุ่นสร้างตัวเหรอบิมพันหนึ่งให้น้องนะครับน้องวัยรุ่นไฟแรง EP 1บิมอะไรเรื่องขอดูเงินถุงเงินถังของบริษัทเนี่ยครับ เหลือแค่เนี้ย นี่คือเงินถุงเงินถังของบริษัทเราเหรอเหรียญเยอะจังอะ
ก็มันเป็นเงินถุงเงินถัง
แล้วพันสุดท้าย
ของเดือนนี้
นี่มันต้นเดือน ไอสัตว์ยังไม่สงกรานต์เลยเหลือเงินทำคลิปแค่นี้หรอก็คือพี่ต้องเสีย1,000ไปกับคอนเทนต์ที่กูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่มานำเสนอกูมาทำเลย
โอ้อันนี้กำลังมาแรง
ปัง หรอ พอเปล่า
อ๋อ
อ่ะก็โอเคไปซื้อมาทำวันนี้เลยป่ะ
เอาวันนี้เลย
วันนี้เลยด้วยรอดูครับวัยรุ่นไฟแรงภาค1
มาแล้วค่ะ
มันคืออะไรครับทำไมซอสเยอะจัง
หนูอ่ะไปเห็นคอนเทนต์หนึ่งมามันเป็นซอสมะเขือเทศทอด
ซอสมะเขือเทศทอด
ใช่ แล้วเขาบอกว่าอร่อยใช่
ไอเนี่ยนะที่ซื้อมาเนี่ย
ใช่
ทอด
ใช่แล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยหนูก็เลยแบบอยากให้พี่เป็ดลองแต่ว่าถ้าจะลองแค่ซอสมะเขือเทศอ่ะก็จะดูแบบไม่ใช่ช่องอนันต์เป็ดหนูก็เลยลองคิดค้นสูตรใหม่ เพื่อช่องอนันต์เป็ดโดยเฉพาะ
ก็เลยซื้อมาเยอะขนาดนี้
ใช
อันนี้คือเห็นมาใน
่
TikTok เป็นซอสมะเขือเทศทอดแต่เนี่ยอันนี้คือนางซื้อซอสมาเยอะมากครับมันไม่ใช่แค่ซอสมะเขือเทศนะมีอันนี้เป็นซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วสุกี้
ใช่ ใช่
อันนี้อะไรวะ
อันนี้ชีสบาร์บีคิว
บาร์บีคิวมายองเนส
อือหือ
วาซาบิอันนี้ใน TikTok มีไหมไม่มีคือใน TikTok มีแค่ซอสมะเขือเทศทอด
ใช่ ลองไง
มึงนี่ก็สรรหาอยากจะเป็นผู้คิดค้นอยากจะเป็นสตีฟจ็อบส์อันนี้คือเราเจ้าแรกเลยเหรอ
เราเจ้าแรก
เป็นซอสทอดเพื่อ ทอด เพื่ออะไร
ให้มันมีแบบความเป็น texture อย่างอื่นแบบว่าพอทอดแล้วมันก็กรอบขึ้นกินแบบเหมือนเป็น snack อะไรอย่างนี้
แล้วไม่เอาไปกินกับขนมปังกรอบอ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันยังไง
ก็อันนี้มันได้ความเป็นแบบน้ำจิ้มตัวของมันเองแต่ว่าถ้าเราไปกินกับขนมปังกรอบอะสิ่งที่เด่นอะคือขนมปังแต่อันเนี้ยสิ่งที่เด่นสุดๆเลยก็คือซอสไม่มีใครมาแทนที่
วัยรุ่นไฟแรง EP 1โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ที่จะมาทำก็จะเป็นซอสทอดซึ่งปกติเนี่ยที่แบบเขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ซอสมะเขือเทศ work เหรอขี้แตกปะเนี่ย
ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละคนเรามันกินแล้วก็ต้องขี้
ขี้แตกทุก EP เลยแล้วนอกจากซอสมีอะไรบ้างครับที่ต้องใช้
ก็มีแป้งค่ะใช่
เป็นแป้งทอดกรอบแล้วนั่นน่ะ
อันนี้ก็แป้งเหมือนกัน
เป็นแป้งทอดกรอบภาค2แล้วทำไมต้องมี2ถุงอ่ะ
อันนี้มันยังใช้ไม่หมดไง
อ๋อเน้นเก่า
เราแบบคุมงบประมาณ
แล้วเสื้อแม่มาทำไมอ่ะ
เพิ่งไปเจอมา
อ่ะเบ็ดเสร็จคลิปนี้กี่บาทครับอ่ะเบ็ดเสร็จคลิปนี้ กี่บาทครับ
ทั้งหมด700 บาทค่ะ
700 บาทอ่ะโอเคแล้วต้องทำยังไงครับเมนูนี้ทำยากหรือเปล่า
ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราขยับก่อน
ท้องไส้ก็ไม่ค่อยดีให้กูมากินซอสทอดไม่มีอะไรจะกินเหรอถึงต้องกินซอสทอดอะถามจริงคือมันต่างอะไรกับการแบบเอาซอสมาแล้วบีบเข้าปากวะคือแค่อยากเคี้ยว
ใช่มันได้ความเคี้ยวได้ความแบบกรอบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ตามนั้นครับทุกคนวัยรุ่นไฟแรงโอเคมาครับทำไงครับ
ตอนแรกเราเอา signature ของเขาก่อนเลยดีกว่าอันนั้นของพี่เป็ดเป็นซอสพริก
งั้นของแนนจะไปทำเป็นมะเขือเทศก่อนใช้เยอะป่ะครับ
ใช่
ไว้ดูมาด้วย
อยากกินเยอะหรือเปล่า
นิดนึงนิดนึงอะ
อุ้ยเป็ดเยอะไป
ของแนนเยอะกว่าพี่ ประมาณนี้พอไหม
พอค่ะ
แล้วไม่ซื้อเป็นขวดอ่ะ
แบบนี้ถูกกว่า
อ๋อใช่เหรอ
ใช่แบบขวดแพงเพราะมันมีค่าบรรจุภัณฑ์อันนี้30กว่าบาทแบบ
อันนี้อะไร เฮ้ย 30 บาทนี่เหรอเพิ่งรู้เนี่ยอันนี้เป็นความรู้นะทุกคนการซื้อซอสแบบถุงเนี่ยจะถูกกว่าซื้อแบบขวดนะโอเคครับต่อไปทำกันนะครับ
เติม แล้วเราก็ใส่แป้งทอดกรอบ
แค่ไหน ไม่รู้ด้วยไม่ศึกษาเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนใช้ใจเอาโอเคครับแล้วไงครับ
แล้วก็คนเลยค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยง่ายมาก
ดูดีนะไอ้นี่ก็ชมมั่วตัว
พี่เป็นใส่แป้งเยอะไป
โอเคโอเค
ต้องใส่ซอสเพิ่มหน่อย
ก็คือว่าง่ายครับทุกคนใส่ให้ตัวซอสกับตัวแป้งเนี่ยพอมันคลุกกันแล้วมันแบบเป็นก้อนก้อนเดียวกันพอดีนะครับไม่เหนียวเกินไปแล้วก็แบบไม่แบบกระจายตัวเกินไปอะไรเงี้ย
น่ากินไหม กินดี
กินซอสมะเขือเทศ โอเคต่อไปอะไรครับทุกคนให้โอกาสเด็กมาหน่อย ไม่ทำไมของนายเป็นงั้นปะ
ทำไมของพี่เป็ดมันเหนียวจังอะแป้งมันยังเกาะข้างๆอยู่
เนี่ยได้แล้วโอเคอันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งคิดว่าน่าได้แล้วนะ
เฮ้ยได้แล้วนะหนูว่าได้แล้ว
น่าได้แล้วครับทุกคนเนี่ยพยายามให้เป็นเงี้ยทุกคนให้เป็นแบบเหลวๆหน่อยแต่ก็ไม่ใช่น้ำนะเนี่ยทุกคนเห็นเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วอย่างทำไงครับใส่น้ำมันรอเลยไหม
ได้แต่ว่าไม่ต้องไฟแรงมาก
โอเคครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งน้ำมันรอไว้เลยละกันเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับไฟที่ใช้ต้องใช้ไฟเท่าไหร่ครับน้องแนนครับ
กลางๆค่ะ
น้ำมันใช้แค่ไหนครับ
แค่แบบ ก้นกระทะ
ดูในคลิปจะไม่ดูวิธี
ไม่ต้องเยอะค่ะไม่ต้องเยอะ
โอเคนิดเดียวพอนะครับทุกคนอ่ะ
นิดเดียว
พอป่ะ
พอค่ะใช่แค่นี้แหละพอเลย
แค่นี้เองเหรอ แล้ว ขึ้นไปเลยเหรอ
เดี๋ยวภาพมันไม่สวยไง
อ๋อ เอาไว้ใช้คลิปหน้าได้
ภาพใช่ไปใช้คลิปหน้าได้
โอเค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 ให้ดูน้ำมันครับทุกคนน้ำมันไม่เยอะนะให้ดูครับแบบนิดเดียวพอ
ต่อไปก็เอาซอสใส่ถุงค่ะ
เอาซอสใส่ถุงเนี่ยนะ
ใช่
ก็เป็นถุงพลาสติกทั่วไปนะครับทุกคนอย่างเงี้ยถุงพลาสติกทั่วไปนะครับแล้วก็เอาซอสใส่เข้าไปเลยใช่ไหมอย่างนี้เลยนะ
น่ากินเนาะ
โลกเรามาถึงอยู่ในจุดที่แบบกินซอสธรรมดาแล้วเหรอวะ
ประมาณนี้
คนหนึ่งก็ซื้อแก้วหมีอะไรก็ไม่รู้คนหนึ่งก็มาให้กูทำซอสอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
พี่เป็ด ใช่แล้วก็ตัด
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เลยเห็นไหมได้ไหม
ใส่น้ำมันเพิ่มครับเนื่องจากดูแต่คลิปมาแต่ไม่ดูวิธีทำ
น่ากินเนาะ
กูไม่ใช่อาร์ตนะที่แบบจะมาแบบบอกอะไรกูว่าเธอตามอ่ะระหว่างเรารอน้ำมันนะครับเดี๋ยวมาทำซอสอื่นรอแล้วกันนะครับผมทุกคนวิธีทำก็เหมือนเดิมแหละประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม
ใช่ อร่อยเผื่อเราคิดค้นสูตรใหม่เนี่ย
ซอสทอดเหรอวะ TikTok ดังจริงเหรอ
ดังดังคนทำเยอะ
เอาดี
จริง
จริง
โอเคเดี๋ยวขอตัวทำซอสทุกซอสให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการผสมซอสกับแป้งเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด9ซอสเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเป็นยังไงนะครับพอผสมแล้ว
อันนี้เมื่อกี้
นี่เป็นของเมื่อกี้จะเป็นมะเขือเทศไอ้ดูหน่อยสีเป็นไงสีประมาณนี้นะครับโอเคนะกลิ่นก็มะเขือเทศนะครับไม่ได้แย่มากต่อไปนี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ครับทุกคนดูลองดูตรงนี้ครับดูเห็นไหมจะมีพริกอยู่นิดนึงส่วนกลิ่นก็ไม่แย่
มะเขือเทศ ทำไมอ่ะ
กลิ่นก็โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ซีฟู้ด
เป็นซีฟู้ดครับเขียวๆไม่แย่ไม่แย่โอเคอยู่
อันนี้ก็ซอสพริกเมื่อกี้
ซอสอันนี้เป็นซอสพริกตอนแรกนะครับผมที่ผมทำต่อไปนี่เป็นบาร์บีคิวครับทุกคนเป็นบาร์บีคิวนะครับ
หอมอันเนี้ย
อันนี้หอมต่อไปเป็น
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว โอ้ย แจ่วจีนกลิ่นแรงมากต่อไปนี้อันนี้ดูน่ากินอันนี้เป็นมายองเนสทุกคนสีน่ากินนะครับคล้ายๆกับแบบแป้งสักอย่างหนึ่งนะครับน่ากินมากต่อไปเป็นอันเนี้ยชีสเป็นชีสนะครับซอสชีสอันนี้ก็น่ากินนะครับ ไม่มีกลิ่นต่อไปอันนี้หนักสุดกูไม่ดม
วาซาบิ
วาซาบิ
ดมหน่อยดมหน่อย สูตรเยอะๆ
อันที่รู้กันว่าแต่ละซอสเนี่ยเราใช้เยอะแค่ไหนนะครับใช้เยอะพอสมควรนะให้ดูตัวอย่างอันนี้ไอ้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเอาแบบก้อนจิ๋วๆเนี่ยเราใช้ซอสไปทั้งหมดประมาณครึ่งขวดนะครับทุกอย่างเลยนะครับประมาณครึ่งขวดหมดเลยเมนูนี้เป็นถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างใช้ซอสเปลืองระดับหนึ่งตอนแรกผมคิดว่าแบบจะใช้แบบจึงนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้เยอะเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวนี้เก็บก่อนเดี๋ยวทำทีละอย่างเดี๋ยวอันดับแรกนะครับขอเอาแบบทิชชู่มาวางไว้รองก่อนจะได้ซับน้ำมันเมนูนี้ต้องทำสะอาดสะอาดครับเพราะจะได้กินกันทุกคน มาเดี๋ยวเราทำกันดีกว่าวิธีทำยังไงครับ
ก็นี่เลยค่ะตัดตูดนี้เสร็จ
ตัดตูดถุงนะครับนิดนึงนิดนึง
แล้วเราก็บีบซอสลงไป
อ๋อทำเป็นรูปอะไรก็ได้
มีร้อยมีร้อย
ใช่
อ๋อ
เห็นไหม คือถ้าน้ำมันน้อยกว่านี้มันจะเป็นรูปเฮ้ยเราจะไหม้แล้วนะ
ให้เวลาทอดแป๊บเดียวนะครับทุกคนคือลงไปแล้วแบบคือได้เลยอ่ะดูดิเหมือนเราใช้ไฟแรงเลยครับทุกคนมันเลยแบบไหม้เร็วนะครับเลยทำให้ไม่กรอบนี่คือ เดี๋ยวมาชิมกันครับทุกคน เป็นไงวะ
อร่อยไหม
ดูจากหน้า ปกติเป็นคนชอบกินซอสมะเขือเทศไหม
ชอบกินซอสมะเขือเทศ
มันไม่ใช่มะเขือเทศอ่ะมันเหมือนขนมมันเนี่ยเคยกินขนมมะเขือเทศปะเคยขนมอะไรวะ
อืม
ขนมกรอบๆมะเขือเทศเหรอ
ขนมแบบห่อสีเงินเงินน่ะ
สมัยยังน้อยอ่ะ
ประมาณนั้น ไม่ใช่นะ
ตอนแรกอะมันจะยังไม่เปรี้ยวมันไปเปรี้ยวตอนท้าย
ตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะเหมือนแบบเอาซอสมะเขือเทศเข้าปากอะไม่เหมือนนะอร่อยนะ
เห็นไหม
อร่อยนะขายถ้าโรงเรียนเด็กน่าชอบนะคืออร่อยนะต่อไปเป็นซอสพริกนะทุกคนซอสพริก เป็นรูปวงกลม
โอ้โหอันนี้มันไส้หัว
เฮ้ยแต่นี่ดูครับทุกคนดู
เฮ้ยอันนี้มันพองอ่ะ
มันพองนะครับทุกคนดูอันนี้คือแบบเราลดไฟลงนะครับทุกคนเพื่อให้แบบมันแบบไม่ไหม้เร็วเกินไปเผื่อมันจะกรอบพี่เอาไปชิ้นนึงพี่เองผมเอารูปหัวใจ
เอ้ย
ไอแนนดูพี่ หน้าตาไม่น่าขายออกอย่างเงี้ย ไอ้ถูกตามสูตรเป็นไงซื้อมา
ตามสูตรเป๊ะๆสัดส่วนอาจจะไม่รู้
เหรอ เดี๋ยวอาจจะเป็นสัดส่วนใส่แป้งน้อยเหรอไม่ใส่แป้งน้อยมากกว่านี้มันก็แบบไม่ได้เป็นก้อนอ่ะได้แล้วโอเค
ใช่
หัวใจ
เอาโอเคครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวมาลองชิมกันซอสพริกกลิ่นดีนะทุกคนจริงกลิ่นดีนะ กรอบกรอบ
อันนี้อร่อยอร่อยกว่าซอสมะเขือเทศอีก
อันนี้กรอบผมผสมไง
ใช่เหรอ
ซอสพริกพี่ดำ เอาจริงกินได้เรื่อยๆนะ snack ก็นะอันนี้ครับก็มีความเป็นซอสพริกแต่ว่าบางๆไม่ได้แบบซอสพริกเข้มข้นมากต่อไป
มายองเนส
มายองเนสมายองเนส
อุ้ยมันหายไปเลย
เนื้อลายว่ะ
มายองเนสไม่สามารถทำได้ครับทุกคนคือมันหายไปเลยดูดิทุกคน
อุ้ยหายไปเลยอ่ะหายไปแล้ว
ครับทุกคนก็คือเราทำแบบอะไรทุกอย่างนะคือใส่แป้งผสมแบบอัตราส่วนพอกันนะครับทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่คิดมาก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามายองเนสเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะ
ใช่แล้ว
มันทำให้แบบพอโดนความร้อนเนี่ยน้ำตาลมันเลยละลายมันแบบไม่สามารถทำให้แบบเป็นชิ้นเหมือนไอ้สองอันนี้ได้นะครับทำมายองเนสไม่ได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนน้ำมันแป๊บ
ทำไม่
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำต่อดีกว่าเราเป็นชีสนะครับ
เฮ้ยเจ๊ว่าได้ว่ะหัวใจไปเลย
เฮ้ยไม่แย่นะ
กูเกลียดเขาว่าไม่แย่ไอ้ได้อยู่โอเคเข้าใจแล้วได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ใช่
แล้วไอ้เขาว่าไม่แย่ล่ะแย่ไหม
ก็เกือบแย่
แสดงว่าตอบไปเนี่ยถ้ามีที่ถามว่าเฮ้ยแย่ป่ะเฮ้ยไม่แย่นะก็แสดงว่าก็แค่เกือบแย่
ไม่แย่
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ดีปวดหัวเลยว่ะคำแบบนี้ต่อไปครับทำรูปหัวใจเดี๋ยวลองทำรูปหัวใจ เฮ้ยไอเป็ดมันก็เอาเรื่องนะเนี่ย
เฮ้ย
สวยงามมาก number one แล้ว
เอาซอสก่อนลูกเอาซอสก่อน
เหรอ
ไอ้นี่ก็จับมันอีกเดียวเลยที่กรอบว่ะเนี่ยคือครั้งนี้ครับพวกเราใช้ไฟที่แบบค่อนข้างเบาเลยนะเบามากนะครับคือรอมานานนะกว่าจะแบบน้ำมันมันร้อนอ่ะ
เฮ้ยหอมมาก
เหมือนเท่าที่ลองดูเหมือนใช้ไฟเบาจะ work กว่านะครับเพราะว่ามันจะไม่ไหม้นะครับบวกกับมันจะทำให้แบบเป็นรูปร่างง่ายกว่าแล้วก็น่าจะได้ความกรอบมากกว่าถ้าใช้ไฟแรงนะครับดู
ใช่ ดูดีอันนี้ดูดี
กินดีมากทุกคนอันนี้กินดีเลย
เห็นไหมสูตรใหม่
ตอนแรกผมบอกว่าไม่ดีแน่เลยตอนแรกผมจะไม่กินแต่น้ำพี่แน่แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองชิมนี่นะ กินเหมือนเฟรนช์ฟรายอันนี้คือดูมีทรงกว่าทุกอันที่ทำมาครับทุกคนอันเนี้ย
มัน
อร่อย
ไม่แย่
ก็ไม่แย่
ไม่ใช่แอบจืดเราก็ใส่ชีสเยอะนะเราใส่ชีสเยอะนะชีสแบบครึ่งกระปุกนะคุณผมใส่อะครึ่งกระปุกอยู่นะ
เยอะ
เหมือนนี่พิซซ่าชีส
เออ
มันคือพิซซ่าหน้าชีสที่แบบไม่มีซอสมะเขือเทศโรยอ่ะเหมือนกันเลยครับทุกคนโอเคชีสอร่อยผ่านต่อไปเป็นนี่ครับน้ำจิ้มสุกี้
รูปดาวพี่ขอรูปดาว
ขอรูปดาวหน่อยรูปดาวรูปดาวหน่อย อะไรอ่ะ
รูปดาว
กินตอนนี้นะครับพออันนี้ลงไปอ่ะเหมือน feel แบบอยู่ตามอ่านตามสั่งอ่ะกินแบบนั้นเลยแต่กินดีนะกลิ่นไม่ได้เหม็นนะครับแค่แอบฉุนๆนะ
น่า ดาวของพี่เต้ยค่ะ
เอ อสวยมากอ่ะงงมาก
เหมือนไหม
เหมือนดาวตรงไหนเอาปากกามาวงให้ดูหน่อยสิเอาโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับเดี๋ยวสลัดให้คนทำกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่กินนี่
โอ้ยกินน้อยเกิน
ลองชิมหน่อยสุกี้ เป็นไง
ฟิลแรกอะเหมือนทอดมันทำไมวะ
พอข้างในแตกไปมันซอสสุกี้เต็มปากเลยอันนี้เหมือนแบบกินสุกี้เปล่าอ่ะบอกไหม
ใช่
อร่อยไหมสรุป
มันอร่อยช่วงแรกอะ
ช่วงที่แบบน้ำจิ้มสุกี้มันยังไม่ละลายมากอ่ะมันกำลังพอดีครับทุกคนแต่พอแบบซอสมันละลายปุ๊บแบบรสชาติสุกี้มันชัดอ่ะมันเลยเหมือนกินซอสสุกี้แบบเปล่าๆ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ถึงกับกินไม่ได้
อ่ะต่อไปบาร์บีคิวอันนี้คือไอแนนมันค่อนข้างคาดหวังครับมันบอกว่าอันนี้อร่อยสุด
จริงหนูคาดหวังอันนี้
ไหนเขียนชื่อตัวเองนี่ตัวเอ็นไม่น่ายากนะ ไอแนนตอนเช้าพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
อันนี้หน้าตาค่อนข้างคล้ายไส้อั่วนะป๊าบ โอ้โห อ่ะชิมอ่ะ
ซับน้ำมันหน่อยเดี๋ยวอ้วน อันนี้อร่อย
ลองครับ
แล้วมันมาดีนะแล้วความเปรี้ยวมันออกอ่ะ
มันเปรี้ยวนะมันไม่ใช่ซอสนะ
ใช่
มันเปรี้ยวตอนแรกมันเป็นรสชาติของแบบไอตัวซอสมันแหละซอสบาร์บีคิวนะครับคือตอนแรกอร่อยเลยแต่พอมันแบบแตกออกมาปุ๊บมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวไม่ใช่ซอสอ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ต่อไปน้ำจิ้มแจ่วพี่การเองเนี่ย
อ่า อันนี้คือท้องเสีย
ทีนี้ผมค่อนข้างหวังนะน้ำจิ้มแจ่วเพราะน้ำจิ้มแจ่วกินกับอะไรก็อร่อยลงต่อเลยไหม
เอาลงเลย
ลงเลยเหรอ
เอาลงเลยลงเลยลงเลย
อันนี้เดี๋ยวมันกระเด็นป่ะ
อันนี้ซีฟู้ดครับซีฟู้ด คือมันค่อนข้างเหลวทุกคนมันเลยแบบทำเป็นรูปยากนะโอเคอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับทุกคนน้ำจิ้มแจ่วอย่างที่บอกไปอันนี้ผมค่อนข้างคาดหวังเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มแจ่วมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยกินกับเนื้อก็อร่อยเนื้อถูกเนื้อแพงอร่อยหมดนะครับน้ำจิ้มแจ่วทอดเพื่ออะไรกูก็ไม่รู้ เคี้ยวสองคำแรกอร่อย มันไม่ค่อยมีรสชาติของน้ำจิ้มแจ่วเลยอะแต่ว่ามันติดลิ้นนะคือตัวรสชาติอะไม่มีรู้ตัวอีกทีลิ้นเรามีแบบความเผ็ดของน้ำจิ้มแจ่วแล้วอ่ะไม่เชื่ออ่ะมึงกินเดี๋ยวหาพี่เลยให้พี่เป็ดมั่วฝอยอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็มาขนาดนี้แล้วอะเนาะ
แนะนำดีนักอ่ะลองกินเหมือนที่พี่บอกเลยไม่ค่อยมีรสชาติแบบน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็นเหมือนกินเนื้อแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มแจ่วอ่ะง่ายๆเหมือนมึงกินน้ำจิ้มแจ่วอ่ะแล้วก็กลืนเลยแล้วติดลิ้นนิดนึงเหมือนอย่างนั้นเลยครับทุกคนแต่ผมนะไม่แย่แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับถึงขนาดแบบมากินเล่นๆอะไรเงี้ยไม่ได้เหมาะขนาดนั้น
อ่ะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ดมกลิ่นกันดิ นี่ขึ้นจมูกเลยทุกคนเนี่ยหน้าตาดีทุกคนเหมือนชาเขียวเหมือนชาเขียวทอดเลย กินซีฟู้ดเปล่าอร่อยกว่า <laughs> รีวิวยากว่ะ
คือมันเหมือนกับว่าทุกอันอะมันจะมาเปรี้ยวปลาย
ตอนท้ายนั่นแหละครับแต่ซีฟู้ดนี่คือแบบมันก็ซีฟู้ดอะเหมือนเคี้ยวซีฟู้ดอะแล้วก็มีความเปรี้ยวๆเพิ่มนะครับไม่ใช่เปรี้ยวน้ำมะนาวนะเปรี้ยวแบบปลาแรมอะซึ่งผมคิดว่ามันจะพวกซอสทุกอย่างอะซอสที่เอาไว้จิ้มอะซอสบาร์บีคิวนู่นนั่นอะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้เหมาะขนาดนั้น
เท่าไหร่
ถ้าเกิดจะทำอะสู้พวกแบบพวกชีสมะเขือเทศพริกอันเนี้ยเอามาทำอร่อยเหมาะนะครับแต่ว่าต่อไปเลยอย่างสุดท้าย
ถูก ทีเด็ดทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันน้อย
มันคือวาซาบิครับมันคือวาซาบิ
โอ้โหตัดใหญ่ด้วย
อันนี้พี่ไม่กินนะพี่ปกติไม่กินวาซาบิให้แนนแล้วกัน
ให้พี่อาร์แล้วกัน
โอเค
จีเมนจัวได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราหลอกบีมดีกว่าแล้วเรียกบีมมากินให้ดูแบบ บอกเป็นซีฟู้ดฉลาดฉลาดกลิ่นไม่มีนู่นกลิ่นไม่มีนะปกติวาซาบิคือแป๊บนึงจะได้กลิ่นแล้วอันนี้คือแบบกลิ่นแบบไม่มี
ใช่ หรือเพราะเราผสมแป้ง
เป็นไปได้แต่แนนต้องชิมก่อนนะไม่ทุกอย่างก่อนที่เราจะแกล้งคนอื่นอ่ะเราต้องกินให้ได้ก่อนเราอย่าไปแกล้งคนอื่นโดยที่เราไม่กิน
ได้
ไม่ได้
ได้
มาเลย ตรงนี้เลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่กินเหมือนถั่วทอดเลยว่ะกินเหมือนถั่วทอดเลยทุกคน
ถั่ว
ไม่เหม็นลองดมลองดมลองดมก่อนกลิ่นน้อยมากปกติกินวาซาบิอยู่แล้วว่าเวลากินซูชิ
ลองดมใหม่ น้อยยัง
รู้แล้วคือตอนแรกอ่ะมันทอดแล้วแป้งมันปิดมันเลยไม่มีกลิ่น
อุ้ยพี่เป็ดมันแรงแน่เลย หนูบอกแล้ว
ปกติกินวาซาบิไหม
ไม่ค่อย
แต่กินอ่ะ
แต่ก็กินได้
นิดนึงมานิดนึง เป็นไง ทุกคนดูครับนี่คือสีหน้าของความอร่อยดูครับทุกคน
อร่อยมาก
อร่อยดูครับอร่อยอร่อยจนคิ้วขมวด
กลืนไม่ลงเลย
ไม่ได้เหรอ
มันวาซาบิเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่กลิ่นมันขึ้นจมูก
อ๋อแต่ความเผ็ดน้อยกว่าปะ
แบบกินวาซาบิ ความเผ็ดน้อยกว่า
ลองไปเรียกเชฟอาร์ตมาดีกว่าไปใช้มนต์เสน่หามาหน่อยน้องบีมมานี่นะน้องบีมมานี่นะครับน้องบีมมาเลยครับน้องบีมมาพอดีเจ้าแม่ซูชิวาซาบิมาปกติบีมมาชอบกินอาหารญี่ปุ่น
ใช่
ปกติกินอาหารญี่ปุ่นกินวาซาบิไหม
กิน
คือทุกคำซูชิต้องมีวาซาบิไหม
ต้องมีวาซาบิ
ทำไมถึงชอบ
อร่อย
กินซูชิแบบไม่มีวาซาบิไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันจะไม่มีรสชาติ
พอดีว่าอันนี้เป็นวาซาบิทอด
ไอแนนหลอกอีกปะเนี่ย
ไอแนนกินแล้วแนนบอกว่าได้ อร่อยอร่อยจนคิ้วขมวดลองกินดูลองกินดูกินเหมือนวาซาบิจริงไหมรีวิวหน่อยครับ
วาซาบิเลยอะ กินไหมเนี่ยขนมถั่ว
ขนมถั่ววาซาบิ
ใช่กินอย่างนั้นเลย
ลองกินนะ
ชอบทำได้นะ
อร่อยเฉย
ใช่
กินได้เหรอ
ได้
ความเผ็ดอะความเผ็ดอะเผ็ดน้อยกว่าวาซาบิธรรมดาไหม
ใช่ใช่เผ็ดน้อยกว่า
เผ็ดน้อยกว่าแบบกินหลอดไหมไอ้นี่คือที่เรามาใช้เคยกินไหมเนี่ย
กินหลอด น่าจะเผ็ดน้อยกว่ากินหลอด
เผ็ดน้อยกว่ากินหลอดนี้
อืมใช่
แล้วขึ้นจมูกน้อยกว่าไหม
ขึ้นจมูกน้อยกว่าด้วย
น้อยกว่าด้วย
ใช่เนี่ยเหมือนกินขนมถั่วที่เคลือบวาซาบิอะอย่างนั้นเลย
พี่เป็ดลองดิ
ลองดิอร่อยจริงๆ
ปกติผมไม่ค่อยกินวาซาบินะ
โหนิดเดียวใครมันจะไปรู้นี่เดี๋ยวตัดให้
เหมือนกินพวกโคลอฟิลกินใบไม้อะ
นี่คำนี้
ใหญ่ซะด้วย แต่กินคำเมื่อกี้ไม่มีขึ้นจมูกนะ
ไปไหนอะเฮ้ย
ไม่เหมือนที่พี่บอกครับทุกคนมันไม่ได้แบบขึ้นจมูกขนาดแบบนั้นแต่มันยังมีรสชาติวาซาบิอยู่เอาง่ายอ่ะมันกินง่ายกว่าวาซาบิทั่วไปโอเคอ่ะมาเชฟอามา
ใช่มันไม่ได้ขึ้นจมูก
พี่อันไหนกินอันไหน อันนี้ละกัน อันนี้เลยหนูตั้งใจทำมากเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันสีเขียวอ่ะ
อันนี้หรอ
ถั่วทอด
ถั่วทอด
อันนี้น่ากินนะ
อันนี้ของกูทำหัวใจกูไม่ต้องเอาหัวใจกู ป้อน มึงยิ้มอะไรของมึงวะ คิมิโนโตระโตระโตระตะเตนะมาตาเฮ็ดปากให้พี่เขาด้วย
เอ้ย
เป็นไงวะรสชาติแห่งความรัก
หวานหรือเปล่า
หวานปะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรสชาติ
เหมือนกินวาซาบิเลยไหนบอกถั่วไอ้พี่
ขึ้นจมูกวะขึ้นจมูกวะ
ขึ้นจมูก
อ๋ออาจจะเป็นกินเยอะ
ใช่ มันคือ
แต่กินได้ปะ
กินได้
ไม่แบบเผ็ดเลยเลย
ไม่พี่
ไปแล้วไม่หนุกแล้วไปแล้วไป
อยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปจูจีไป
ขออยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผัวต่อยกูโอเคครับทุกคนก็สำหรับซอสทอดนะครับที่เราลองรีวิวทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกไปว่าที่ผมคิดว่ารู้สึกว่ามันโอเคกับการนำมาทอดจริงเนี่ยก็จะมีซอสพริกมะเขือเทศอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นชีสแต่สำหรับผมอะผมคิดว่าชีสเนี่ยอร่อยสุดแล้วเพราะชีสอะมันเหมือนกับแบบพิซซ่าหน้าชีสเลยคุณเหมือนกันเลย มันเหมือนว่าแป้งพิซซ่าที่แบบยังไม่มีอะไรอะไอ้แนว่าอะไรอร่อยสุด
ชีส
ชีสใช่ไหม
แต่ผมว่าผมอร่อยสุด
โอ้ย
หนูก็อร่อยสุดเหมือนกัน
โอ้ย
หนูก็อร่อยสุด
เป็นไง
อืม
เหมือนพิซซ่าหน้าชีสที่ไม่มีผงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเอาเป็นว่าอร่อย
เฮ้ย
อร่อยจริง
เฮ้ย
ก็นั่นแหละครับทุกคนถ้าใครจะลองทำแนะนำนะครับแค่3ซอสพอนะครับไปลองทำได้นะครับสำหรับซอสทอดนะครับส่วนพวกแบบน้ำจิ้มแจ่วนู่นนั่นอะไรเงี้ยเอาไปจิ้มกับเนื้อเอาไว้กับกินกับอาหารทั่วไปผมว่าอาจจะเหมาะกว่าหรือถ้าใครไม่เชื่ออยากลองทำแล้วแต่คำนวณทำได้นะครับทุกคนก็ทำได้แต่ยกเว้นมายองเนสเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่มาเจอสักแค่ไหนเสือลองแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อน
พี่แตกเลยสัตว์กูไอแนนเล่นกูแล้วบุย